สิ่งที่เราตั้งใจจะเป็นจริงในชีวิต กฎแรงดึงดูดเป็นปรัชญาที่บอกว่า ความคิดเชิงบวกจะนำผลลัพธ์เชิงบวกมาสู่ชีวิตของคนคนหนึ่ง ในขณะที่ความคิดเชิงลบจะทำให้เกิดผลลัพธ์ในเชิงลบเช่นเดียวกัน ทำไมบางคนดูเหมือนว่าจะทำได้ดีในชีวิต ในขณะที่คนอื่นเนี่ยทำไม่ได้ จริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราเนี่ยอยากจะมีผลลัพธ์ในชีวิตเพียงแค่เราคิดเนี่ยจิตใต้สำนึกก็จะบันดาลทุกอย่างให้เราเนี่ยอย่างรวดเร็ว แต่ส่วนใหญ่ทำไมคนส่วนมากไม่ได้ผลลัพธ์เพราะว่าพวกเขามีสิ่งที่เรียกว่าสิ่งรบกวนทำให้หลีกเลี่ยง เบี่ยงเบน หรือว่าเลื่อนออกไปก่อน เช่น ความสงสัย การบ่น การด่า การระแวง เป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยผลลัพธ์ของคนเราเนี่ยสามารถเกิดได้จริงอย่างรวดเร็ว ผ่านการคิดแล้วก็ลงมือทำควบคู่กัน โดยการทำซ้ำๆ โดยที่ไม่มีอะไรมาทำให้สั่นคลอนก็คือความเคลือบแคลงสงสัย และแน่นอนว่าทุกอย่างจะกลายเป็นจริงอย่างถาวรถ้าเกิดว่าคุณสามารถสร้าง frequency หรือว่าความถี่ให้คุณคิดซ้ำ คิดย้ำ แล้วก็ไร้สิ่งรบกวน คนที่ประสบความสำเร็จนี้ไม่ใช่คนที่เขาเนี่ยไม่มีปัญหานะครับ ไม่ใช่ว่าเขาเนี่ยจะไม่เคยเจออะไรเลยที่เป็นปัญหาทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ต่างก็มีปัญหาเท่ากันเหมือนกับคนอื่นๆ แต่ความแตกต่างก็คือ พวกเขาเรียนรู้ที่จะแก้ปัญหาของพวกเขาเอง ด้วยการที่พวกเขานะครับใช้ชีวิตที่ประสบความสำเร็จนั้น แบบไม่มีอะไรมากไปกว่า ความสามารถในการที่จะแก้ปัญหา และความสามารถในการโฟกัสที่ตัวเอง ความสามารถในการโฟกัสไปที่สิ่งที่ตัวเองตั้งใจ ปัญหาเนี่ยในโลกใบนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตพอๆกับการหายใจ ระดับของความสำเร็จของเราจะถูกกำหนดโดยการที่ขอบเขตของการแก้ปัญหานั้น ขอบเขตที่เราเนี่ยสามารถที่จะแก้ปัญหารับมือกับปัญหาของเราได้ ดังนั้นเราได้กำหนดปัญหาขึ้นมาแล้ว เราได้วิเคราะห์มาแล้วว่าปัญหามันคืออะไร สิ่งที่เราทำต่อไปก็คือ บอกตัวเองว่าเราตั้งใจจะออกจากปัญหานี้ได้อย่างไร เราต้องการผลลัพธ์อะไรกันแน่ ความสามารถในการรับมือกับปัญหาเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ความสามารถใด ๆ ในโลกภายนอก แต่อยู่ที่ความสามารถในการรับมือกับความล้มเหลวกับปัญหาต่างๆ มีการเข้าใจชีวิต และที่สำคัญก็คือ เราต้องการอะไรมากพอ ที่จะทำให้ความสนใจนั้นเบี่ยงเบนไปสู่จุดที่เราต้องการ คนส่วนมากเวลาเกิดปัญหาเนี่ยจะโฟกัสที่ปัญหา แต่คนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเวลาที่เกิดปัญหาเนี่ยเขาจะเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าเราเนี่ยมีความสามารถที่จะบรรลุปัญหา ไม่ว่ามันจะใหญ่หรือเล็กก็ตาม กฎสำคัญของการใช้ชีวิตที่ประสบความสำเร็จก็คือการเข้าใจว่าความสำเร็จของเรานั้นสามารถชนะหรือแพ้โดยความสามารถในการรับมือแล้วก็รับใช้ผู้อื่นไปด้วยควบคู่กัน หมายความว่าเราจะต้องพึ่งพาซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะประสบความสำเร็จโดยไม่ได้รับใช้ใครบางคน เช่นเดียวกันกับที่คุณเนี่ยอยู่ในโลกสมัยใหม่ คุณเจอผู้คนมากมาย คุณจะไม่มีความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่มีทางเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะสร้างความมั่งคั่งให้เกิดขึ้นจริงในชีวิต คุณต้องให้รางวัลกับชีวิตตัวเอง แล้วก็รางวัลชีวิตกับผู้อื่น และแน่นอนว่าคุณจะต้องอยู่กับการรับใช้ผู้อื่นอย่างเต็มใจ สิ่งที่เราตั้งใจจะเป็นจริงมาจากการที่เราเนี่ยรับใช้ใครบางคน ให้เขาได้ผลลัพธ์ตามที่เขาต้องการ เช่น เขาต้องการความสำเร็จบางอย่าง แต่เราเนี่ยสามารถที่จะไปแนะนำให้คำปรึกษาหรือว่าส่งต่อบางอย่างได้ ถ้าคนส่วนใหญ่เนี่ยเร่งรีบแต่ไม่มีความสำนึกผิด แน่นอนครับว่าการใช้ชีวิตกับผู้คนเนี่ยก็จะไม่สามารถเกิดความมั่งคั่งได้ บางคนเร่งรีบอยากจะรวยก็ไปหลอกคนอื่น หรือว่าพูดไม่ดีหรือว่าทำไม่ดีกับคนอื่น เพราะฉะนั้นการสร้างความมั่งคั่งเนี่ยนอกจากจะรับใช้คนอื่นแล้วเนี่ยจะต้องเอื้ออาทรกับคนอื่น มีคุณธรรม มีความยินดีอย่างแรงกล้า ในการที่ผู้อื่นเนี่ยได้รางวัลชีวิตเช่นเดียวกันกับที่คุณได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณตั้งใจจะเป็นจริงก็คือพลังจิตใจของคุณ ซึ่งเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่คนส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่รู้เลยว่ามันมีพลังมากมายก็คือจิตใต้สำนึก สิ่งที่คุณสามารถสัมผัสได้ในโลกใบนี้คือเงิน ทรัพย์สินสิ่งของต่างๆ ถูกไหมครับ แต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่สามารถที่จะไปจับต้องมันได้ก็คือจิตใจ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณตั้งใจจะเป็นจริงก็ต่อเมื่อคุณโฟกัสจิตใจของคุณโฟกัสเพียงอย่างเดียวว่าผลลัพธ์ที่คุณต้องการมันคืออะไร ทุกวันเนี่ยทำให้ดีที่สุดในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ ทุกวันคิดถึงว่าฉันจะดีขึ้นได้อย่างไร ทุกวันคิดว่าฉันจะช่วยผู้คนได้อย่างไร สิ่งที่คุณตั้งใจจะเป็นจริงก็ต่อเมื่อ สิ่งนั้นเนี่ยมันดีต่อโลก และสิ่งนั้นมันคือการโฟกัสที่ไร้ความเคลือบแคลงสงสัย รางวัลชีวิตของคุณจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ คุณได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับตัวเองอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นสัดส่วนที่เกิดขึ้นในชีวิตคือ คุณเกิดมาเพื่อตัวเองครึ่งหนึ่ง และคุณเกิดมาเพื่อโลกใบนี้อีกครึ่งหนึ่ง เมื่อทั้งสองอย่างเชื่อมกัน คุณให้การบริการแก่โลกใบนี้ ทุกอย่างจะกลายเป็นผลตอบแทนให้กับเรา โลกจะเกื้อกูลคุณ โลกจะเข้ามาช่วยเหลือคุณ เพราะว่าทุกอย่างที่คุณทำและคิดมันดีต่อโลก สิ่งใดก็แล้วแต่ที่คุณตั้งใจทำด้วยความดีงามมันจะเกิดผลอย่างแน่นอน อย่าไปเร่งร้อนกับเวลา แต่ให้ทุกอย่างมันกลายเป็นจังหวะชีวิตของมัน เชื่อว่าทุกคนทำได้ครับ โอปป้าอีสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ